สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ไทรจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนเกษตรอินทรีย์ ไร่นาอุดมสมบูรณ์ของคุณพี่พิริยาพรแก้วศรีซึ่งอยู่ด้านใน เดี๋ยวเราตามกันมาเลยค่ะ เจอแล้ว เจ้าของสวน เจอแล้วพี่อิ๋วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หัวหน้าแหวว
คือพี่อิ๋วนี้นะคะ ท่านเป็นเกษตรตำบลที่เคยทำงานร่วมกันกับน้องๆที่สำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ไทรนะคะ วันนี้ก็เลยพามาเยี่ยมชมสวนเกษตรอินทรีย์นะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาชมอินทผลัม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาชมทุกอย่างเลยพี่อิ๋วมีอะไรจะแนะนำน้องบ้างรบกวนด้วยนะคะ เพราะว่าองค์ความรู้น้องๆนี่ สู้พี่อิ๋วไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าในสวนของคุณพี่อิ๋วเรานี่มีอะไรมั่ง
สวัสดีค่ะน้องๆทีมงานสำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ไทรดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้เจอน้องๆมาเยี่ยมชมแปลงนาเกษตรอินทรีย์แปลงนาสมบูรณ์ของ เราในวันนี้นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะค่ะ ตรงนี้เป็นแนวความคิดของ ตัวดิฉันเองนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมชาวบ้านมานาน พูดเยอะไม่เคยทำจริง ไม่ใช่ไม่เคยไอ้นี่นะคะ คือให้ความรู้ชาวบ้านแต่ ไม่ได้ลงมือทำเอง ก็เลยคิดว่า เอ๊ะเราน่าจะลองทำดูหลังจากที่พูดเยอะลองมาทำดูแล้ว มันจะเป็นยังไงนะคะ ก็ผลผลิตที่ออกมาได้นะคะ รู้สึกประทับใจ ทำด้วยใจนะคะ
ค่ะ
หลังจากทำงานมา 25 ปี ไม่มีเวลาให้กับตัวเอง หลังจากผันตัวเองออกจากระบบราชการก็ออกมาทำนา แล้วก็คิดหาอะไรทำเล่นๆกับพ่อบ้านนะคะ ก็เลยไปเห็นอินทผลัม ได้ไปชิมของเขาดู แล้วก็ไปศึกษาแล้วก็เอามาทดลองปลูกดูนะคะ
อืม
ซึ่งต้นพันธุ์ปลูกในครั้งแรกเนี่ยมีแค่5ต้น เป็นเพาะเนื้อเยื่อ ก็จะมีพันธุ์บาฮี แล้วก็โคนันซี่ บาฮีสีเหลืองอย่างนี้เขาเรียกว่า พันธุ์บาฮีนะคะ แล้วก็เพิ่งให้ผลผลิตปีแรกปลูกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2564 นะคะ ลาออกจากระบบราชการ 62 พักฟื้น1ปีก็คือ 63 พอพักฟื้นได้ที่แล้วก็เริ่ม ตามหาตัวเองก็คือมาทำนามาดำนาแล้วก็ มาปลูก อินทผลัมแล้วก็ปลูกทุเรียน ส่วนที่ได้ผลผลิตคืออินทผลัมแต่ทุเรียนลงหัวหมดเลย และในแปลงนาทั้งหมดนี้นะคะ มีทั้งหมดอยู่ 24 ไร่นะคะ แล้วก็กั้นเป็นพื้นที่นาเป็นสัดส่วนของนานี้ก็ประมาณ 10 กว่าไร่นะคะ อีกส่วนหนึ่ง ก็ขุดคลองไส้ไก่ นะคะ แล้วก็มาปลูกอินทผลัม ทั้งหมดนี้นะคะ จะมี ปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกไว้ในแปลงนานี้ที่หลักๆเลยก็จะเป็นกล้วย มีกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม แล้วก็ จะมี ต้นแค แคนี้จะขึ้นเองเราไม่ได้ปลูกแต่ว่าเกิดขึ้นมาแล้วสวยมากนะคะ